ค่ะวันนี้นะคะเพลินก็มาพูดคุยในคำถามนะคะ ที่ส่วนมากคนที่ถามกันนะคะ ก็จะเป็นถามว่าถ้าวันนี้เราอยากทำธุรกิจประกัน แล้วเราไม่อยากขายเพื่อนญาติเราทำได้ไหม ตรงนี้บอกได้เลยนะคะคำตอบคือได้ค่ะ ซึ่งเรานะคะการเริ่มทำธุรกิจในทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องโทรไปตื้อง้อขายเพื่อนญาติได้ค่ะ เพราะอะไรปะคะ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียค่ะ เราสามารถที่จะแบ่งปันในสไตล์เราอะค่ะ ผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ Facebook นะคะแล้วก็ TikTok IG Line ซึ่งเราไม่ต้องฝืนธรรมชาติของเราค่ะ ไม่ต้องไปแจกโบชัวไม่ต้องไปตื้อง้อญาติเพื่อนโทรไปให้เขารำคาญนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาทำเป็นสไตล์เราอะค่ะ ในส่วนของเริ่มต้นนะคะ เราก็แค่แบ่งปัน เราจะแบ่งปันเป็นคลิปสั้นๆก็ได้ หรือเราไม่ชอบพูดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็โพสต์ผ่าน Facebook ได้ เป็นบทความสั้นๆสไตล์เรา หรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์เรา ธรรมชาติการใช้ชีวิตเราอะค่ะ แบบที่เราสามารถที่จะทำสม่ำเสมอ มีวินัยทำสม่ำเสมอ แล้วลูกค้าล่ะ จะมาจากช่องทางมาจากอย่างไรลูกค้าเนี่ยก็มาจากในส่วนที่เราอะค่ะทำสม่ำเสมอ แล้วก็จะมีแฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามเราค่ะ ก็จะมีเกิดจากที่เราอะให้ประโยชน์เขา ให้ข้อมูลที่ดีที่เป็นธรรมชาติของเราในทุกๆวันนะคะ ลูกค้าเราก็จะเกิดจากกลุ่มด้านนี้นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จโดยส่วนมากค่ะ เริ่มต้นจากศูนย์ โดยที่เป็นคนธรรมดานี่ค่ะ ซึ่งในส่วนของเพลินนะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่คุณมั่นใจได้ว่าเราจะมีระบบช่วยนะคะ ให้คุณได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำออนไลน์ได้ด้วยใครที่สนใจว่าจะเริ่มยังไง แล้วจะไปยังไงนะสามารถที่จะทักมาขอรายละเอียดหรือพูดคุยกับเพลินได้เลยนะคะ